สวัสดีครับพบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์และการอัปเดตของสวยๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนเช้าวันนี้ตื่นเช้ามากๆเพื่อไปออกกำลังกาย เนื่องจากว่ามีพี่ๆหลายท่านทักมาว่าทำไมหน้าอิ่มขึ้นนะครับแอบเสียเซลล์นิดนึง เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราก็บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่แบบต่อเนื่องเลย พี่ๆก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีเวลาเจียดเวลาเพื่อออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับสำหรับวันนี้จะมีของสวยๆชิ้นไหนบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องให้ต้นกับนิกด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันได้เลยครับ จี้เข็มกลัดอุบะใบโพสามสีเรือนยอดมรกตนะครับ เป็นชิ้นงานเก่าที่อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็น่าซื้อน่าสะสมมากๆ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบจุดห้าแปด กรัม ประดับด้วยทับทิมสยาม มรกตแซมเบีย พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนและก็เพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้างของจี้นะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้า คูณ เจ็ดจุดแปด เซนติเมตร ขนาดไม่เล็กเลย เป็นขนาดที่ใส่กำลังสวย ใครใส่ก็งดงามแน่นอน ราคาขายน่าสะสม หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานทั้งด้านหน้าและด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี ด้านหลังดุลลายนะครับ ได้อย่างละเอียดละออ แล้วก็ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ตัวเดือยนะฮะ ก็คือตัวห่วงเกี่ยวด้านบนเนี่ย เขาจะถูกร้อยด้วยเม็ดเป่าวะหล่ำเพชรซี่ สวยงามจริงๆ ตัวจี้อุบะที่เป็นรูปใบโพแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่างานบ้านคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เรือนยอดเป็นมรกต ช่วยขับแล้วก็ช่วยเสริมนะครับ ความเด่นของชิ้นงาน ขนาดกำลังสวยเทียบขนาดกับตัวต้นประมาณนี้เลย พี่ๆลองจินตนาการสิครับว่าพี่ๆใช้อุบะชิ้นนี้ใส่ออกงาน บอกเลยว่าดูแล้วน่ามองสวยตราตรึงแน่นอนครับ แหวนเพชรแถวเรือนทองงานเก่านะครับ ชิ้นงานสวยสมบูรณ์มากๆ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดหนึ่งแปด กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรเกสร ห้า เม็ด รวม เจ็ดสิบห้า ตังค์ หรือตกเม็ดละประมาณ สิบห้า ตังค์เลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก สิบแปด เม็ด รวม สามสิบ ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขาย สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ประกายดี น้ำดี ไฟดี มาเต็มนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานเก่าสวยคลาสสิกมากๆเลย เหมาะมากๆที่จะเป็นแหวนคู่ใจให้พี่ๆไว้ใส่สวยๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานนะครับ ในโอกาสใดๆ การทำงาน ใส่ไปเที่ยว ใส่ออกงาน ดูดีในทุกๆมุมมองแน่นอนสำหรับตัวเพชรนะครับ เพชรเกสรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในตำหนิน้อยมากๆเลย โดยรวมขาวแล้วก็เปล่งประกายไฟดีครับ ส่วนเพชรกุหลาบก็เล่นไฟไม่บอดเช่นเดียวกัน เทียบขนาดกับนิ้วต้นให้พี่ๆชมเห็นไหมครับ เหมาะมากๆที่จะเป็นแหวนที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ ใส่ยังไงก็ดูดี ขนาดไม่เล็กเลย เป็นขนาดที่เห็นชัด ใส่กำลังสวยแน่นอนครับ ข้อมือเพชรรอบนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสามสี่ กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน หกสิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต ตกเม็ดละ สอง ตังครึ่งนะครับ ความยาวของสายสร้อยเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดแปด เซนติเมตร ราคาขายเบาหวิวมากๆ เพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซี เอฟ เข้ามารัวๆได้เลย ชิ้นงานสวยถูกแล้วก็ดี น่ารักมากๆเลยสำหรับตัวสายสร้อยเส้นนี้นะครับ ความน่ารักเนี่ยก็คือขนาด ขนาดของเขานะครับ เหมาะที่จะเป็นสายสร้อยคู่ใจใส่ติดข้อมือครับ จะใส่เดี่ยวหรือว่าใส่คั่นนะครับ กับข้อมือเพชรหรือข้อมือพลอยที่พี่ๆมีอยู่แล้วก็ได้ รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอน ขนาดของตัวสายสร้อยเป็นขนาด สร้อยข้อมือเพชรเส้นเล็กๆนะครับ เหมาะกับการใส่ติดข้อมือ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี วิบวับแวววาวมาในตัวเรือนสภาพดีครับ ตัวล็อกก็แน่นหนาแล้วก็แข็งแรงดี เทียบขนาดกับข้อมือให้พี่ๆชมประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่เดียวใส่คู่กับข้อมือเส้นอื่นก็ได้ ราคาดีๆ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แค่ค่าเพชรกับทองก็ไม่ได้แล้ว ถูกมากมาย ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนพลอยประกบหลากสีงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดเก้าหนึ่ง กรัม ประดับด้วยทับทิม ไพลิน เขียวส่อง บุษราคัม ขนาดของแหวน ห้าสิบหก ราคาขาย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สวยงามแล้วก็ลงตัว ทั้งความสวยงามแล้วก็ราคาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าน่าซื้อจริงๆ ตัวชิ้นงานสวยงามด้วยตัวของเขาเองครับ ที่ตัวพลอย พลอยจะประดับด้วยอัญมณีที่มีค่า สี่ ชนิดนะครับ รูปทรงต่างๆนำมาจัดเรียงแบบทรงเลขาคณิตสวยงามเหลือเกิน อยู่บนตัวเรือนที่เป็นตัวเรือนทองด้านข้าง จะมีการฉลุลายพันธุ์พฤกษาเพิ่มความละเอียดนะครับ แหวนแบบนี้ใส่แล้วทำให้เรารู้สึกสบาย ใส่ติดนิ้วได้เลยครับ สำหรับพี่ๆนะครับ ที่ อชอบแหวนที่เราใส่ประจำไม่ต้องถอดมากๆ ก็คือใส่ติดนิ้วกันไปเลย แหวนวงนี้ต้นก็แนะนำนะครับ ไม่เกี่ยวเสื้อผ้า ทรงของเขาเนี่ยใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงด้วย ดูขนาดเทียบขนาดกับนิ้วไม่เล็กนะครับ ใส่กำลังเห็นชัด พลอยสวยงานดี ซี เอฟ มาเลยครับ จี้กระเช้าเพชรเรือนทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นทองเคหน้าปาหะ น้ำหนักรวม หกจุดสองหก กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด หน้ากว้างนะครับของจี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก คูณ ห้าจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายน่าสะสมมากๆ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เลขสวยราคาดีชิ้นงานดี กด ซี เอฟ มาได้เลย งานสวยจริงๆครับ ต้นจะบอกนะคะว่าความน่าซื้อของจี้ชิ้นนี้ก็คือดีไซน์ ดีไซน์ของเขาเนี่ยชิ้นนี้ต้นบอกเลยว่าไม่ค่อยเห็นนะครับ ที่จะเป็นจี้เก่าที่เป็นจี้เพชรซีกแบบที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นรูปกระเช้าแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นแล้วก็งานของเขาเนี่ยสวยงามลงตัวน่าสะสม อันนี้เป็นงานที่มาในสภาพเดิมๆเลยนะครับ ก็คือสีแบบนี้สีเดิมๆเลย เพื่อให้พี่ๆเห็นความคลาสสิกแล้วก็ความเก่าของเขาอย่างชัดเจน เทียบขนาดกับตัวต้นประมาณนี้ ไม่เล็กเลยนะคะ เป็นขนาดที่ใส่กำลังสวยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะหยิบมาใช้กับโชเกอร์หรือว่าสร้อยคอที่พี่ๆมีอยู่แล้ว ใส่ยังไงก็สวยแล้วก็น่ามองแน่นอนครับ กิฟนาคลายดอกไม้งานเก่านะครับ ชิ้นนี้ชิ้นใหญ่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบสามจุดแปดห้า กรัม หน้ากว้างของตัวกิฟนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คูณ ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดไม่เล็กเลย เป็นกิฟตัวใหญ่นะครับ ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยแล้วก็ดูดีตามแบบฉบับของงานเก่าเลย ด้านหน้า นะฮะ เขามีการฉลุลายเป็นลายดอกไม้ละเอียดละออมากๆ ส่วนด้านหลังตัวล็อกนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดี เวลาพี่ๆจะหยิบมาใช้ก็แค่ง้างเปิดออกง่ายๆครับ แล้วเวลาเรา จะเก็บเราก็แค่หนีบลงไป ใช้งานได้จริง แล้วก็ ขนาดใหญ่ใส่เต็มนะครับ สำหรับพี่ๆที่อา อาจจะมีผมหนานะครับ ก็คือผมเยอะเนี่ย รับรองว่าใช้กิฟตัวใหญ่แบบนี้ กัดเข้าไปเนี่ยจะทำให้พี่ดูดีแล้วก็ดูแตกต่างจากคนอื่นๆแน่นอน ชิ้นงานสวยมันวาวนะครับ นาคอยู่ในสภาพที่ดีครับ ไม่บุบไม่บี้นะครับ โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยก็คือสวยแล้วก็น่าเก็บสะสม ได้ความเก่าคลาสสิก เทียบขนาดนะครับ เดี๋ยวต้นจะเทียบขนาดประมาณนี้ พี่ๆเห็นไหมครับว่าไม่เล็กเลยนะครับ พี่ๆต้องจินตนาการไปด้วยนะครับว่าเวลาเราใส่เนี่ยเราจะใส่มุมไหน กด ซี เอฟ กดจองมาเลยครับ กำไลนาคร้อยเม็ดประคำงานเก่านะครับ ตัวเรือนนะครับจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าห้า กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารักจริงๆเลยสำหรับตัวชิ้นงานนะครับ เขาจะทำเป็นเรือนกำไลนาค แล้วก็มีการร้อยด้วยเม็ดประคำนาคนะครับ ตัวเม็ดประคำเนี่ยกลิ้งได้น่ารักจริงๆ กำไลรูปทรงแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นนะครับ สามารถที่จะหยิบมาใช้งานนะครับ ได้ในชีวิตประจำวัน พี่ๆใส่ติดข้อมือได้เลย ตัวล็อกแล้วก็ตัวเรือนโดยรวมสมบูรณ์ไม่บุบบี้ครับ ถือว่าเป็นงานเก่าที่น่าซื้อน่ามีไว้ใช้เป็นอย่างยิ่ง เทียบขนาดกับข้อมือต้น เห็นไหมครับ กำลังสวย ใส่ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันใช้งานได้จริง ไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นขนาดที่สวย คือขนาดกำลังดี พูดง่ายๆก็คือขนาดกำลังดี กด ซี เอฟ กดจองมาเลยนะครับ แหวนเพชรบัวคว่ำบัวหงายงานเก่านะครับ ตัวเรือนเป็นทองเคหน้าปาหะน้ำหนักรวม สามจุดสามเก้า กรัม ประดับด้วยเพชรก้นตัดนะครับ รวมทั้งวงในอยู่ที่ แปดสิบ ตังค์ แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอด หนึ่ง เม็ด สิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวารอีกสิบ อ่า สามสิบ เม็ด รวม หกสิบห้า ตังค์ ขนาดของแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายส่งต่อสุดคุ้ม สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท น่าซื้อน่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง ทำไมถึงน่าซื้อ หนึ่งเลย ถ้าพี่ๆเป็นคนที่รักงานเก่านะครับ แล้วก็ชอบสะสมงานเก่า ชิ้นนี้เป็นงานบ้านคนเก่าแท้ แล้วก็งานอยู่ในสภาพที่ดีครับ ตัว เอ่อ เพชรก้นตัดเนี่ย อย่างที่ต้นเคยแจ้งไปในหลายคลิปนะคะ ว่าเป็นเพชรที่เป็นเพชรเหลี่ยมเก่าได้รับความนิยมมากๆในสมัยรห้า รหกนะครับ งานชิ้นนี้สมบูรณ์มากๆ เพชรขาวแล้วก็ประกายดีเล่นไฟดีนะครับ ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ ตามธรรมดาของงานเก่า แต่โดยรวมของชิ้นงานก็คือสวย แล้วก็คลาสสิกมากๆ เทียบขนาดกับนิ้วต้นประมาณนี้ ใส่ยังไงก็ดูดี ใส่แล้วดูแตกต่าง ใส่แล้วนะครับ ต้นว่าดูน่ามองไปอีกแบบหนึ่ง ความเก่าความคลาสสิก จะทำให้พี่ๆดูดี แล้วก็เฉิดฉายไม่เหมือนใครแน่นอน กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนมะยมเงินมะยมทองไขว้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็แพลทินัม พี ที เก้าร้อย น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเจ็ดเก้า กรัม ประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบหนึ่งจุดห้า ราคาขาย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท น่ารัก แหวนวงนี้นะครับ น่ารักแบบจริงจังเลย คือตั้งใจมาเพื่อความน่ารักเป็นอย่างยิ่ง ตัวชิ้นงานนะครับ ถูกดีไซน์ออกมาได้สวย แล้วก็ลงตัวโดยการทำเป็น เม็ดมะยมนะครับ ทั้งสีขาวแล้วก็สีทองเนี่ยตัดกันดู น่ามอง ส่วนเพชรที่ประดับนะครับ เล่นไฟดี ตัวเพชรประกายดีตัดขับกับสีทองเนี่ยลงตัวมากๆ แหวนแบบนี้นอกจากงานดีไซน์ที่น่ารักแล้วก็ดูไม่เหมือนใครแล้วนะครับ ความหมายยังดีด้วย มะยมเงินมะยมทอง ช่วยให้เราเป็นที่นิยมชมชอบ มีคนเมตตานะครับ โดยเฉพาะถ้าพี่ๆเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่าค้าขาย วงนี้น่ามีไว้ใช้ใส่ติดนิ้วนะครับ เทียบขนาดกับนิ้วต้นเห็นไหมครับ ไม่เล็กเลยก็คือขนาดที่เราใส่ได้จริง ขนาดกำลังสวย งานดีใส่แล้วดูแตกต่าง งานสวยๆแบบนี้นานๆได้มาที รีบ ซี เอฟ มานะครับ แหวนไพลินแถวเรือนเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำขาว สิบสี่ เค น้ำหนักรวม แปดจุดเก้าเจ็ด กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินการนะครับ สีของไพลินจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม ขึ้นในใบเซอร์นะครับ ว่าสีอินดิโก้ก็คือจะเป็นสีคราม แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะประดับด้วยเพชรกุหลาบจำนวน สามสิบสี่ เม็ด รวม ห้าสิบหนึ่ง ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานเก่า งานสวยอยู่ในสภาพที่ดีครับ สำหรับพี่ๆนะครับ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะซื้อแหวนไพลินวงนี้ไว้ใช้ใส่ติดนิ้วได้เลย ไม่ว่าพี่ๆจะทำกิจกรรมใหญ่กิจกรรมเล็กใดๆก็แล้วแต่ แหวนวงนี้จะทำให้พี่ๆดูดีในทุกๆมุมมองแน่นอนครับ ตัวชิ้นงานมาในสภาพที่ดีไม่บุบบี้นะครับ ตัวเรือนสวยแล้วก็ดีไซน์แบบเรียบโก้ เขาจะเน้นที่ตัวไพลินด้านบนเป็นไพลินการ ตัวไพลินนะครับจะเป็นสีน้ำเงินครามเข้ม ถ้าพี่ๆเป็นคนที่ชอบนะครับ ไพลินสีเข้มๆอยู่แล้ว สีอินดิโก้หรือว่าสีครามแบบนี้ก็ดูดีแล้วก็ดูน่ามองนะฮะ เห็นประกายของเขาไหมครับ สีสวยแล้วก็เป็นสีน้ำเงินที่ดูดีมากๆ เทียบขนาดกับนิ้วก็ประมาณนี้นะครับ เป็นขนาดที่กำลังเห็นชัดใส่เต็ม พี่ๆผู้ชายนะครับที่กำลังมองหาแหวนแบบเรียบๆ ดีไซน์ไม่เยอะจนเกินไป วงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์พี่ๆนะครับ ราคาน่า ซี เอฟ จริงๆ กดจองมาได้เลยครับ
ประชาสัมพันธ์การสั่งซื้ออีกทีนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นเลย พี่ๆสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนนะครับของทางร้าน แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยตามด้านล่างนี้ ไอ ดี ไลน์ คือ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อพี่ๆดูสินค้าเราชอบชิ้นไหน แคปรูปภาพ แล้วก็กดส่งมาสั่งซื้อทางไลน์นะครับ ต้นกับนิกจะเป็นคนตอบด้วยตัวเอง สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง ในวันพรุ่งนี้วันอังคาร ร้านหยุดไม่มีการอัปเดตสินค้าเราจะพบกันอีกทีคือวันพุธช่วงบ่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย